ราศีกุมนะฮะเป็น1ใน4ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะฮะ ดวงชะตาสัปดาห์สุดท้ายของสิงหานะครับ 25-31 สิงหาครับไปดีเป๊ะๆเลยนะ จังหวะดาวคนราศีกุมดวงเริ่มมานะครับ เรื่องแรกครับเป็นช่วงของการพูดคุยเจรจาเรื่องสำคัญสำเร็จนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีเรื่องต้องคิดต้องคุยต้องแก้ต้องเคลียร์นะครับหรือต้องทำอะไรก็ตาม ดวงมันส่งนะฮะ ทำให้ผลลัพธ์ต่างๆออกมาด้วยดี นี่เผื่อใคร ช่วงสัปดาห์นี้นะครับจะคุยเรื่องงาน จะเคลียร์ปัญหา จะเจรจาต่อรอง จะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกหรือใช้วาจาในการกล่อมใครให้เชื่อถือ โน้มน้าวใครให้เชื่อเรา หรือแม้แต่บางทีจะมีการพูดคุย ง้อแฟนก็ได้ อะไรที่ เราสามารถทำได้นะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าจังหวะดาวมันเด่น มันมีดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการหมุนเงินนะครับ ช่วงนี้ ดาวการเงินของเราคือดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่ง ปุตตะนะครับมันเป็นสัปดาห์ที่ได้ซื้อของที่อยากได้ ช็อปของที่อยากได้ หรือหมุนเงินได้นะครับบางคนมีหนี้สินเนี่ย บางทีมันไม่มีโอกาสที่จะซื้อของฟุ่มเฟือยนะฮะบางทีอยากได้อยากมีอยากเป็นแต่ว่ามันไม่ได้สักทีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้รู้ว่าโอเคสัปดาห์นี้ มันมีดวงการมีเงินเข้านะครับแล้วก็ใช้ทันทีแต่อย่างน้อยมันใช้ใน สิ่งที่คุ้มค่านะฮะ บางคนใช้หนี้โอเคชื่นใจใช้หนี้ได้แล้ว หรือบางคนเจอของถูกใจให้กับตัวเองโอเคซื้อให้กับตัวเองให้ชื่นใจหรือบางทีซื้อให้กับคนที่รักนะฮะหรือคนในครอบครัวนะครับจริงๆคนราศีมีนเป็นมนุษย์ที่ นึกถึงครอบครัวก่อนนะบางทีแบบมีลูกมีอะไรก็ตามได้เงินมา บางครั้งยังไม่ซื้อของตัวเองฮะไปดูก่อน ซื้ออะไรให้ลูกดี ซื้ออะไรให้แฟนดี ซื้ออะไรให้คุณพ่อคุณแม่ดีนะครับนี่เป็นราศีที่มีความผูกพันกับครอบครัวนะ ฉะนั้นก็จะนึกถึงครอบครัวก่อนนะครับฉะนั้นดูโดยรวมครับผมดูว่า จังหวะดาวเกี่ยวกับเงินนะครับ เด่น ฉะนั้นเผื่อว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับใครที่ตั้งใจต้องการหมุนเงินทำอะไรเกี่ยวกับเงินนะครับสำเร็จครับ มุมดาวการเจรจาเด่นโอ้โหเพื่อนๆครับ ถ้าเราจำเป็นต้องพูดคุยเรื่องสำคัญ ถ้าเราตั้งใจจะต่อรอง หรือจะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ทุกประเภท จะประสบผลสำเร็จนะครับแต่ว่ามันเหนื่อยหน่อยนะ ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับมันเหนื่อยแหละแต่ว่ามันคุ้มค่านะครับต่อเรี่ยวแรงที่เราลงไปนะฮะ มุมใดประการครับในช่วงนี้คือเรื่องของ แต่นี่ต้องมีเตือนนะฮะคือปวดไข้ไม่สบายนะครับช่วงนี้ระวังเป็นหวัดเป็นไข้ ปวดหัวร้อนในไมเกรนหรือว่าจะเป็นคนใกล้ตัวปวดไข้ไม่สบายนะครับ คือมนุษย์เรามันไม่ได้ perfect นะครับทุกอย่างดีหมดดวงดีคือเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภดีหมดไม่ฮะ มันมีบางเรื่องที่มันดีนะครับแล้วเรื่องที่ต้องระวังนะครับเป็นพิเศษและช่วงนี้ก็คือ เรื่องของร่างกายนะ จะเตือนนะครับบางทีมี ป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆบางทีมี ปัญหาอะไรที่แบบคาราคาซังคาใจเนี่ยคือมันจะเป็นเรื่องบางอย่างนะครับที่มันป่วยกายป่วยใจเล็กๆนะฮะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับมีความกังวลนะบางทีเราใจร้อนนะฮะ เห็นเป็นธาตุน้ำนะครับแต่คิดทำอะไรที่อยากให้มันเร็วที่สุดนะฮะ จะทางลัดได้ก็ทางลัดนะครับนี่แปลว่าช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเสียการนะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเราจำเป็นต้องทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษโอเคทำ แต่ถ้าจังหวะไม่ได้ต้องใจเย็นๆนะอย่าใจร้อนรอจังหวะโอกาสมานะครับ ถ้าใครที่มีเหตุการณ์เหล่านี้ก็เอาไปใช้นะครับรอจังหวะได้นะครับไม่ต้องร้อนเรนร้อนรนเกินโอเคนะฮะ ประการต่อมาครับมุมดาวเรื่องความรักนะครับเด่น ใครที่แบบโสดอยู่นะฮะโอ้แจ๋วเลย ดาวอาทิตย์ดาวคู่ครองคนรักนะฮะโคจรเป็นเกษตราธิบดี มันมีดวงคุยอะไรกับแฟนแล้วแฟน ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับหรือมันมีดวงเกี่ยวข้องเรื่องวาจาเด่น ช่วงนี้พูดแล้วคนเชื่อนะฮะ คนเชื่อถือเชื่อฟัง คนเอากับเราด้วยนะนี่คือจุดเด่นนะครับ การที่เราคุยแล้วคนเชื่อถือเชื่อฟังลูกน้องบริวารหรืออะไรก็ตาม มันทำให้งานก้าวหน้าได้นะครับมันลุยไปด้วยกันนะครับฉะนั้นนี่คือจุดเด่นวาจาเด่น การพูดคุยเด่น แต่ช่วงนี้นะครับ เราเวลาคุยอะไรก็ตามครับมันต้องมี ผมเรียกว่าวาทศิลป์หรือว่ากุศโลบายนะครับมันถึงจะสำเร็จนะ ดาวอาทิตย์พุธเสาร์นะครับ หรือดาวราหูนะฮะมันเป็นกลุ่มดาว ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ การคิดแบบแยบยลนะครับฉะนั้นเพื่อนครับก่อนจะทำก่อนจะตกลงก่อนจะลงมือ ต้องให้แยบยลก่อนก็คือพยายามหาแผนสำรองด้วยนะครับ บางอย่างตรงไปตรงมาไม่สำเร็จก็มีถูกเอาเปรียบก็มี บางทีมันต้องซิกแซกบางทีต้องป้องกันตัวเองนะฮะด้วยวิธีใดก็ตาม ก็ใช้นะครับเผื่อเพื่อนมีเรื่องอะไรที่ต้องไม่สบายใจจะเคลียร์ก็ได้ หรือช่วงนี้อย่าประมาท มันมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะอันนี้ให้ save ตัวเองด้วยนะครับ ข่าวต่อมาครับเดี๋ยวแต่ว่าไประวังของหายนะ ระวังของหายของส่วนตัวของใช้ มันหายมันพังมันเสียได้นะครับมันมีดวงเกี่ยวกับการเสียเงินแบบไม่อยากเสียนะฮะนี่คือสิ่งต้องเตือนนะครับ ประการต่อมาครับมุมดาวในระยะนี้ครับ ผมยังเห็นว่างานมันด่วนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเจออะไรที่มันด่วนนะฮะดาวอาทิตย์สัมพันธ์กับดาวเสาร์นะครับเรียกดาวคู่ธาตุไฟ และแถมในช่วงนี้อยู่ในเรือนที่สัมพันธ์กับความร้อนแรงฉะนั้นช่วงนี้ระวังการทะเลาะด้วยเรื่องเป็นเรื่องนะครับ เราต้อง save อารมณ์นะอย่าหาเรื่องกันนะหรือใครสักคนหาเรื่องก็ถอยนะ ไม่ใช่แบบ แรงมาแรงไปสู้มาสู้ไปครับบางทีมันต้องโอนอ่อนผ่อนตามบางเรื่องบ้างเอาใจใส่อวยๆบ้างอะไรก็ว่าไปนะครับฉะนั้นถ้าพูดถึงความรัก ในช่วงนี้ ก็เตือนเรื่องของปฏิสัมพันธ์ คุย ไหว้วานให้ช่วยได้นะฮะคือมันต้องช่วยกันและกันเลยนะครับชีวิตคู่นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ดวงเขาพอจะช่วยบางอย่างให้เราได้ บางทีเป็นที่ปรึกษานะครับก็ได้ บางครั้งเพื่อนครับ ระยะเนี้ย มุมดาวมันมีความอึดอัดใจเล็กๆนะครับคือมันใช้คนยากนะ ถึงดวงดีอะไรก็ตาม ใช้คนยากมันกลายเป็นว่าเราต้องทำด้วยตัวเองนะถึงจะสำเร็จนะครับสังเกตไหมฮะหลายใครหลายอย่าง ใช้ปุ๊บไม่ได้ใจไม่ทำผิดๆถูกๆอีกนะครับแต่ทำอะไรด้วยตัวเองกับศิลป์ปราณีตดีเป็นพิเศษ ก็นี่ครับคือจังหวะดาวเป็นเด่นในลักษณะแบบนี้นะครับโอเคนะฮะ ระยะนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับ การเดินทางเด่นนะเผื่อจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนใกล้ๆนะครับดวงจะประสบผลสำเร็จครับอันนี้เผื่อทิ้งไว้เผื่อเพื่อนๆมีไอเดียอยากทำในส่วนตัวเป็นพิเศษนะฮะโอเคทำได้ จังหวะดาวครับช่วงนี้ท้องผูกท้องเสียผมลืมเตือน ร่างกายนะฮะ ระวังอาหารเป็นพิษนะฮะทานอะไรก็ตามเมื่อไหร่โอ้โห มันจะป่วยนะครับเรื่องของร่างกายได้ง่ายครับอันนี้ save ร่างกายนะ ประการต่อมาครับ คราวนี้ มุมดาว พระศุกร์โคจรเป็นอรินะครับ ช่วงนี้ ระวังความขัดแย้งเล็กๆนะฮะเกี่ยวกับครอบครัวนิดนึงครับไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ต้องประนีประนอม ยอมบางอย่างนี่ก็ยอมนะครับไปแข็งขืนแต่ว่าไม่มีเหลือใครมันก็ ไม่รู้จะแข็งข้อไปทำไมนะครับก็ยินยอมอ่อนผ่อนตามได้ ข้อดีนะครับในระยะนี้คือเรื่องคนช่วยเหลืออันนี้สำคัญนะครับขีดเส้นใต้ได้ว่าถ้าเมื่อไหร่จำเป็นต้องหาคนช่วยนะฮะ เดี๋ยวจะมีคนคนนั้นเข้ามานะครับ จะเป็น1คน2คน3คน4คน5คนอะไรก็ได้ไม่เป็นไร แต่สิ่งสำคัญคือมีคนช่วยแน่ๆนะครับหรือมีเรื่องอะไรที่ทุกข์ร้อนกังวลให้รู้ว่าเดี๋ยวมีคนช่วยนะครับ แล้วประการนะฮะประการเด่นช่วงนี้ครับคือ มีโอกาสใหม่ๆมาให้คอไว้ เผื่อเพื่อนๆมีคนทับทาม มีคนวานให้ช่วยวานให้ทำช่วงนี้เป็นคนมนุษย์อาสาจะดีนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้ชื่นใจแต่ก็อย่าไปโหลดกับตัวเองเยอะเกินนะครับแต่เป็นมนุษย์อาสาเนี่ยดีมากนะครับ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนๆครับขอให้โชคดีครับสิ่งใดดีๆขอให้เกิดกับทุกท่านและครอบครัวนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ